นะครับสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกในฐานะที่เราเป็นฆราวาสเราไม่ได้เป็นพระนะครับไม่ได้เป็นนักบวช เราต้องดูตนเองตั้งแต่วันนี้ว่าณขณะนี้ฉันกำลังขับเคลื่อนวิชาชีพของฉันเนี่ยด้วยพลังอะไร วิธีง่ายๆนะครับที่ คือถ้าเราจินตนาการแต่ความสุขของเราเราคิดแต่ว่าเราได้เงินมาแล้วเราจะไปทำบ้านสวยๆได้เงินมาจะไปซื้อรถแพงๆได้เงินมาจะไปกินไปเที่ยวอย่างไรนะครับพยายามทำให้ตัวเองเก่งเพื่อให้ตัวเองกลายเป็นผู้นำหรืออะไรก็ตามแต่ แบบนี้เรียกว่าการขับเคลื่อนด้วยระบบตัณหา นะครับสุดท้ายแล้วเวลาที่เราจะสำลอกกิเลสออกไปเนี่ยมันจะทำได้ไม่ง่าย เพราะเราใช้มันเป็นเครื่องมือมายาวนาน แล้วส่งผลให้เกิดความทุกข์อย่างแน่นอนนะครับคุณจะกลายเป็นคนที่มีเงิน อาจจะประสบความสำเร็จแต่ว่าชีวิตเนี่ยมันขาดพร่อง แล้วกลายเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ตัดสินสังคมอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าคุณประสบความสำเร็จด้วยตัณหาตัณหามันแยกคุณออกจากคนล้มเหลว คุณจะมองว่าคนนี้ล้มเหลวฉันประสบความสำเร็จนะครับอันนี้คือสิ่งที่ตัณหาให้ซึ่งแม้แต่เจ้าตัวเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ตั้งใจให้เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะครับ เพราะทุกคนเวลาจินตนาการถึงวันที่ตนเองกำลังปากกัดตีนถีบเนี่ยไม่มีใครจินตนาการว่าตนเองจะเป็นคนรวยที่แล้งน้ำใจ หรือเป็นคนรวยที่ไม่รู้จักพอนี้เราต้องยอมรับตามตรงนะครับเราก็จินตนาการว่าเราจะเป็นคนรวยที่ใจบุญทั้งนั้น แต่เราดันไปใช้พลังของตัณหาซะนาน จนสุดท้ายแล้วมันย้อมจิตย้อมใจเราเรากลายเป็นคนรวยที่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นเป็นคนรวยที่ไม่จบไม่สิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องกลับไปถามตนเองนะครับว่าอาชีพของเรานั้นเนี่ยวิชาชีพของเราหรือสถานะที่เราอยู่นั้นเนี่ยเป็นประโยชน์กับใครได้บ้าง และพยายามใช้ตรงนั้นเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต เช่นสมมติว่าคุณหาเงินคุณอย่าคิดว่าคุณหาเงินเพื่อตนเอง นะครับคุณอาจจะวิธีกุศโลบายนะครับเงินทุก 1% ของคุณซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เยอะนะครับแค่เปอร์เซ็นต์เดียวคุณอาจจะจ่ายมันออกให้กับสังคมก็ได้ ถ้าคุณชอบงานเรื่องโรงพยาบาล คุณเห็นประโยชน์ของคนป่วยอยากให้ช่วยเขาคุณไปช่วยโรงพยาบาล ถ้าคุณเห็นประโยชน์ของวิปัสสนากรรมฐานคุณมาช่วยสถานปฏิบัติธรรม ถ้าคุณเห็นประโยชน์ของการศึกษาคุณไปช่วยการศึกษา ช่วยอะไรก็ได้นะครับให้เราคิดว่าเงิน 1% ของเราเนี่ยนะครับ เวลาที่เราหานี่เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เรากำลังทำเพราะว่าถ้าเราหาเงินได้เยอะ 1% ของเรามันจะเยอะขึ้นไปอีกหรือ 5% ของเราจะเยอะขึ้นไปอีกนะครับหรือถ้า 1% ไม่ได้ นะครับกลับไปบ้านให้คุณซื้อบาทหรือซื้อกระป๋องหรือซื้อกระปุก นะครับแล้วคุณก็หยอดเงินเท่าที่คุณพอใจจะหยอด เช่นวันละ10 บาทวันละ20 บาทวันละ100 บาทแล้วคุณก็ตั้งจิตนะครับตั้งจิตดีๆว่าเงินเนี้ย ผมยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรแต่ผมเอาไปช่วยเพื่อนมนุษย์ ตั้งจิตใจไว้แบบนี้นะครับให้คำว่าเพื่อนมนุษย์เนี่ยมันเข้ามาอยู่ในสารระบบของชีวิตของเรานะครับแล้วหรือไม่นะครับใครที่สมมุติว่าคุณทำมาค้าขายคุณขายอาหารคุณอยากจะตั้งปณิธานว่าทุกครั้งที่ทำอาหารให้คุณสร้างความรู้สึกนะครับว่าฉันกำลังทำสิ่งดีๆให้กับผู้บริโภคให้กับผู้ที่เข้ามาดื่มมากินต่างๆนะครับทุกอาชีพทำได้ทั้งหมดนะครับถ้าเราคิดแบบนี้นะครับปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ ความอ่อนน้อมถ่อมตนต่างๆมันจะเกิดขึ้นนะครับผมเคยคุยกับหลวงปู่ท่านหนึ่งนะครับ ก็คุยกันในบริบทที่ว่าเอ๊ะทำไมหลายๆครั้งผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยยิ่งปฏิบัติธรรมไปยิ่งมีมานะอัตตายิ่งคิดว่าตนเองรู้มากบางทีเอาสิ่งที่รู้เนี่ยไปชนะค้าคานคนอื่น การปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ชำเลืองมองกิเลสดีๆมันก็มีเรื่องอันตรายเหมือนกันถ้าเราปฏิบัติได้ไม่ถูกนะครับเพราะเรากำลังทำสิ่งต่างๆอยู่ในนามของความดี สมมุติว่าเราพูดธรรมะเนี่ยนะครับเราพูดธรรมะ ธรรมะนี้เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับ แต่ยังไม่ใช่ธรรมะของเราจนกว่าเราจะมีประสบการณ์ตรง เมื่อเราเอาคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าไปเทียบวัด กับปุถุชนนะครับคนอื่นจะกลายเป็นคนที่เลวไปหมดเลย แต่ตัวเราก็เลวด้วยนะครับ เพียงแต่เรากำลังพูด ในนามของความดีสูงสุด นะครับเช่นผมเคยเจอนะครับผมเคยเจอหลายๆท่านเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยอย่างที่เล่ามาให้ฟังผมจะมีเพื่อนต่างๆศาสนาผมอยากจะละพอนึกได้นึกเรื่องนี้ขึ้นได้ผมคิดว่าเป็นเรื่องน่าสนใจ ผมจะมีเพื่อนเป็นชาวคริสต์เยอะเพราะผมเรียนโรงเรียนคาทอลิกตั้งแต่เด็กๆนะครับ เพื่อนผมบอกว่ารู้ไหม เขาขอพูดตามตรงหน่อยเพราะเขาเห็นผมเขียนหนังสือเกี่ยวกับศาสนาพุทธนะครับเขียนหนังสือผมก็เป็นชาวพุทธแล้วก็เป็นเลือดพุทธนะครับถ้ากรีดออกมาก็อาจจะเป็นสีเหลืองสีอะไรไม่รู้นะครับ เขาบอกว่าเขาอ่ะไม่ชอบเลยเวลาที่คนพุทธบอกว่าศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาแห่งปัญญา มันเหมือนกับว่าศาสนาของผมเนี่ยมันโง่ นะครับ ซึ่งเป็นความจริงนะครับ เวลาที่เราพูดถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยเรามักจะมองศาสดาอื่นๆฉลาดไม่เท่า ดีไม่เท่านะครับทั้งที่ทุกๆศาสดานะครับมีคุณธรรมเหนือกว่าเราทุกคน ถ้าเราเปรียบเทียบปอนต่อปอนตัวเรากิโลต่อกิโลเนี่ยวัดกับพระเยซูนี่ โอ้โห เทียบกันไม่ได้นะครับ หรือเราเทียบตัวเรากับคุรุนานักเทพเทียบกันไม่ได้แล้วเอาเข้าจริงเราไม่รู้ว่าใครถึงไหน นะครับคนอยู่ต่ำไม่สามารถที่จะมองคนอยู่สูงได้ นะครับและคนอยู่สูงจึงจะรู้เท่านั้นนะครับว่าคนที่เท่าเทียมกับตนนั้นนะครับคือใครอย่างไรอย่างนี้เป็นต้น ผมยกตัวอย่างนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านพุทธทาสภิกขุท่านเจอแม่ชี องค์หนึ่งนะครับแม่ชีรูปหนึ่งเป็นแม่ชีของคาทอลิก นะครับแล้วแม่ชีก็ถามท่านพุทธทาสว่าศาสนาของคุณเนี่ยสอนอะไรเหรอ นะครับที่เขาบอกว่าตื่นรู้ตื่นรู้ตื่นจากอะไร ท่านพุทธทาสท่านก็เป็นคนที่น่ารักมากนะครับคำตอบน่ารักมากๆและคำตอบดีงามมากๆ ท่านตอบว่าโอ้โหไหนดูซิคุณแขวนอะไรอยู่ อ๋อเขาก็เอามาให้ดูนี่ไม้กางเขนเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ของฉันนี่คือพระเยซูนี่คือไม้กางเขนบอกโอ้โหทำไมมันช่างบังเอิญขนาดนี้ มันสอนสิ่งเดียวกันเลยนะเนี่ย คุณดูสินี่ไม้กางเขนเป็นรูปตัวไอแล้วนี่ฆ่าตัวไอทิ้ง ทำไมคำสอนมันเหมือนกันขนาดนั้น นะครับเราเป็นพี่น้องกันชัดๆนะครับทุกอย่าง มันคลี่คลายทั้งหมดนะครับ อันนี้คือความเป็นพุทธะอย่างแท้จริงนะครับ ความเป็นพุทธะอย่างแท้จริงถ้าไม่มีความเมตตา นะครับมันเป็นแค่พุทธะแค่ภาษาความเป็นพุทธะเนี่ยไม่ได้มีความตีตราว่าเราเป็นศาสนาพุทธนะครับแล้วมันมีเรื่องตลกอีกเรื่องหนึ่งผมเคยอ่านมีปราชญ์อยู่คนหนึ่งนะครับเขาชื่อกฤษณมูรติผมจะเล่าเรื่องที่สาวกของเขาเนี่ยไม่เข้าใจคำสอนของเขากฤษณมูรติเนี่ยนะครับเขาถูกเลี้ยงขึ้นมา คือที่อินเดียเนี่ยมีคล้ายๆกับว่ามีมูลนิธิหนึ่งซึ่งร่ำรวยมาก แล้วเขาก็มีความเชื่อว่าจะมีศาสดาของโลกมาอุบัติในยุคนี้แล้วเขาก็ควานหานะครับควานหาเด็กคนนี้ว่าเป็นใครแล้ววันหนึ่งเขาไปเจอกฤษณมูรติเดินอยู่ เป็นเด็กชายที่ชื่อกฤษณมูรติเขาเห็นเขารู้สึกโอ้โหมันมีแสงเปล่งประกายออกมาจากเด็กคนนี้นะครับประธานมูลนิธินี้ก็เลยไปเชิญเด็กชายคนนี้แล้วมาเลี้ยงดูให้การศึกษาอย่างดี เรียนทั้งจิตวิทยาเรียนทั้งปรัชญาเรียนทุกอย่างก็คือชีวิตมีแต่การเรียนเพื่อจะเป็นครูของโลก เราลองคิดดูว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน คือเพราะเด็กคนนี้ให้เป็นศาสดาเนี่ยนะครับทีนี้ พอกฤษณมูรติเติบโตขึ้นมานะครับมีวิชาความรู้ต่างๆเรียนรู้ปรัชญาต่างๆขึ้นมากฤษณมูรติก็เริ่มมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นหลายๆแสนคน มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาก็นัดประชุมเรียกลูกศิษย์ลูกหามาแล้วลูกศิษย์ลูกหามาประชุมร่วมกันนะครับแล้วกฤษณมูรติก็ประกาศ บอกว่าตอนนี้ เรารวมกันดีแล้วนะครับ และตอนนี้ข้าพเจ้าเนี่ยจะพูดสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วทุกๆท่านเนี่ยขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามนะ ทุกคนก็รับปากกันนะครับก็เป็นลัทธิของกฤษณมูรติแล้วกฤษณมูรติก็บอกทุกวันนี้ ศาสนานะครับทำให้คนฆ่ากันมาเยอะเลย เพราะฉะนั้นศาสนานี้เป็นอันตรายของโลกใบนี้ฟังดีๆนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกฤษณมูรติก็เลยบอกว่างั้นเราขอยุบองค์กรนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะครับเพราะว่ามันมีเยอะแล้วความขัดแย้งในโลกนี้นะครับทุกๆศาสนาเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ต้องรักกันทุกศาสนาต้องรักกันเพราะความเป็นมนุษย์คือสิ่งที่สูงสุดนะครับลูกศิษย์ฟังแบบนี้นะครับ แต่พอวันสุดท้ายของกฤษณมูรติเนี่ยลูกศิษย์ฟังแบบนี้ก็คือคล้ายๆว่าองค์กรจัดตั้งเนี่ยมันหายไปแต่ทุกคนเนี่ยยังไปนับถือกฤษณมูรติเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับก็คือไปฟังที่ท่านอบรมสั่งสอนแต่บั้นปลายชีวิตกฤษณมูรติเนี่ยกฤษณมูรติท่านออกมาพูดว่า ลูกศิษย์สาวกของข้าพเจ้าเนี่ยไม่เข้าใจคำสอนของข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าบอกว่าทุกศาสนาเป็นเพื่อนกัน แต่มันกลายไปว่าเขาเนี่ยประกาศตัวว่าไม่มีศาสนา แต่เขาไปเกลียดคนที่มีศาสนา ทุกคนเลย นะครับ ที่จริงแล้วกฤษณมูรติต้องการให้ทุกศาสนารักกันทุกคนรักกันไม่มีพรมแดนแต่มันกลายเป็นว่า ลูกศิษย์ของเขาเนี่ยฟังแล้วจับความประเด็นไม่ดีจับประเด็นไม่ดีก็คือศาสนาไม่ดีงั้นฉันไม่มีศาสนาพอใครมีศาสนา เขาก็เลยรู้สึกว่าโหความคิดคุณล้าหลังจริงๆแล้วกลายเป็นศาสนาใหม่ก็คือศาสนาไม่มีศาสนา มันก็กลายเป็นซ้อนกิเลสซ้อนกิเลสไปนะครับเพราะฉะนั้นความเป็นพุทธเนี่ยนะครับถ้าเราฟังไม่ดีจับประเด็นไม่ดีนะครับเราจะคล้ายๆกับว่ามีความเย่อหยิ่งในความเป็นพุทธซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่หลักของความเมตตานะครับ นั่นแปลว่าตื่นรู้ตื่นรู้ในเบื้องต้นเนี่ยคือตื่นรู้จากความเห็นแก่ตัว นะครับตื่นรู้จากความโกรธและเกลียดระดับลึกในเชิงกุตละนั้นคือตื่นรู้จากการยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวตนของเราอยู่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการปฏิบัติธรรม ที่เราต้องระวังก็คือระวังกิเลสมันแทรกเข้ามา ครูบาอาจารย์ของเราเป็นครูบาอาจารย์ท่านอาจจะประเสริฐ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะประเสริฐเหมือนท่าน สมมติว่าเรานับถือหลวงปู่มั่น ไม่จำเป็นต้องเอาหลวงปู่มั่นนะครับมาเอาชนะค้าคานกับหลวงปู่องค์อื่น นะครับไม่จำเป็นว่าสายนี้สายชั้นเท่านั้นที่บรรลุธรรมได้นะครับไม่จำเป็นต้องผูกติดความจริง ผูกติดความจริงหมายความว่าผูกขาดความจริงหมายความว่าสายเดียวเท่านั้น ที่บรรลุธรรมได้ นะครับสายอื่นไม่ได้สายเดียวท่านนั้นจะเข้าถึงความจริงได้เพราะจริงๆแล้วถ้าเราไปตีแผ่นะครับการปฏิบัติธรรมมีหลากหลาย แต่เป็นไปเพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่น นะครับบางคนเขาก็เริ่มต้นด้วยสมาธิ เขาก็เรียกว่าสมถยานิก ก็คือเริ่มจากสมาธิก่อนแล้วก็มาเริ่มต้นวิปัสสนาทีหลัง อันนี้ก็ใช้ได้ บางคนทำสมาธิได้ไม่ดีก็เริ่มต้นด้วยวิปัสสนาก่อนเขาเรียกว่าวิปัสสนาญาณิกแล้วตอนหลังๆพิจารณานะครับไม่แจ่มชัดหรือว่าพิจารณาแล้วรู้สึกว่ามันพร่ามัวค่อยมาทำสมาธิที่หลังก็ได้แม้แต่พระอรหันต์ก็ยังมีหลายๆแบบนะครับ ถ้าเจริญวิปัสสนานำหน้า แล้วก็มีกำลังสมาธิน้อยเนี่ยเขาเรียกว่าสุข วิปัสสโกนะครับก็คือเป็นคนที่ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชอะไรเลยนะครับถ้ามีสมาธิหน่อยเขาเรียกว่าเตวิชโชเตวิชโชเนี่ยท่านจะได้อภิญญานะครับรู้เห็นอดีตชาติรู้อนาคตต่างๆถัดมาเขาเรียกว่าฉลพิญโยก็คือสำเร็จสมาบัติ8ต่างๆถัดมาอีกนะครับเขาเรียกว่าปฏิสัมภิทายานก็คือมีความสามารถที่จะสอนธรรมะเนี่ยให้คนบรรลุได้โดยง่ายคือไม่ได้สอนเหมือนกันทุกคนแต่เจอใครเนี่ยเห็นจริตอย่างไรเนี่ยก็ create ธรรมะให้เหมาะกับจริตนั้นๆเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับแล้วก็ต้องปฏิบัติธรรมแบบอ่อนน้อมถ่อมตน ผมเคยคุยกับหลวงปู่ท่านหนึ่งนะครับท่านคนเขาเรียกท่านว่าหลวงปู่ไดโนเสาร์ หลวงปู่ไดโนเสาร์ก็คือเขาเรียกท่านแบบนี้เพราะว่าท่านทำสมาธิและท่านได้ยินไดโนเสาร์เสียงไดโนเสาร์ร้องท่านเลยไปบอกให้คนเขาขุด ตรงเนี้ยปรากฏว่าขุดมาแล้วมันเจอกระดูกไดโนเสาร์จริงๆนะครับเขาก็เลยตั้งฉายาท่านว่าหลวงปู่ไดโนเสาร์ หลวงปู่ไดโนเสาร์เนี่ยท่านเคยสอนผมนะครับท่านบอกว่าเวลาปฏิบัติธรรมอ่ะอย่าไปมุ่งหวังว่ามันจะเป็นอะไรที่พิเศษ ให้ปฏิบัติธรรมแล้วมุ่งหวังว่าฉันจะเป็นคนธรรมดาที่มีความสุข ถ้าแค่นั้นน่ะเราจะไม่หลุดไปไหน มานะอัตตาต่างๆมันจะไม่เกิดนะครับให้เอาความสุขเป็นที่ตั้งเอาความเบิกบานเป็นที่ตั้งวิปัสสนานั้นเป็นเหตุนะครับวิปัสสนาเป็นเหตุสมาธิเป็นเหตุแต่ ผลที่เราต้องการคือความสุขเบิกบาน เราปฏิบัติธรรมเราต้องการให้มันมีความเบิกบานเบิกบานหมายความว่าเราเห็นว่าสุขทุกข์ใดๆไม่เที่ยง แล้วก็คงอารมณ์อยู่ในความเมตตาได้คงอารมณ์กลางๆไว้ได้นะครับลำดับต่อมาคือเราปฏิบัติธรรมให้ความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันลดลง ให้ชีวิตเนี่ยมันเรียบง่ายมากขึ้น ให้เราอ่อนน้อมถ่อมตนมากขึ้นความเรียบง่ายนั้นไม่ใช่แค่ความเรียบง่ายในความเป็นอยู่นะครับในสิ่งหรูหราฟู่ฟ้านะครับแต่มันเป็นความเรียบง่ายที่ ไม่ได้ต้องการให้ใครเข้าใจเรามากมายนี่ก็เรียกว่าความเรียบง่ายทางจิตใจไม่ได้ต้องการการยอมรับมากมาย ไม่ได้ต้องการให้ใครคิดว่าเราเก่งกาจมากมายนะครับใครที่มีความรู้สูงนะครับ ความรู้สูงแล้วภูมิธรรมสูงความรู้ของเขาเนี่ยจะเล็ดลอดออกมา ยากมาก เท่าที่จำเป็นเพราะมันเหมือนกับคนที่ต้องการซ่อน ซ่อนไม่ให้เราเห็น ว่าเขาเป็นคนที่มีความรู้สูงส่ง ซึ่งทำได้ยากกว่าปกติเหมือนกับเราปล่อยพลังได้อะ เราจะอยากปล่อยทั้งวันนะครับปล่อยมันไปเรื่อยๆปล่อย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 แต่ถ้ามันมีพลังมากต้องการคล้ายๆพระราชาครับตอนรัชกาลที่5ท่านเสด็จประพาสนะครับประพาสต้นมีเพื่อนมากมายท่านก็ปลอมตัว ไม่ต้องการให้ท่านคนรู้ว่าท่านเป็นมหาราชาเป็นจักรพรรดิเป็นผู้ครองแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในการปฏิบัติธรรม อย่าพูดธรรมะเยอะ การพูดธรรมะเยอะนั้นไม่เป็นผลดี พูดธรรมะต้องดูกาลเทศะ ต้องเจอเพื่อนที่เขาสนใจเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วพูดแต่พอดีพอดีอย่าไปพูดกับทุกคนนะครับเพราะตัวผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เวลาคนบอกว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันเพี้ยนๆผมเนี่ยอยากจะบอกคนที่ปฏิบัติธรรมว่าอย่าไปแสดงแบบนั้นนะครับหมายความว่าภาพพจน์ภาพลักษณ์ของการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะดูไม่ดีจริงๆแล้วการปฏิบัติธรรมมันเป็นของดีนะครับ แต่ถ้าผู้ปฏิบัติเข้ามาแล้วไม่รู้จักสำรวมให้ถูกต้องเนี่ย นอกจากคุณโดนด่าเองแล้วเนี่ยนะครับ มันทำให้คนเนี่ยไม่เข้ามาหาธรรมะด้วย ปฏิบัติธรรมนี่ไม่ได้เพี้ยนนะครับแต่ว่าไอ้เพี้ยนเนี่ยมันเพี้ยนของมันอยู่แล้ว แล้วมันเข้ามาแล้วก็ออกไปนะครับทีนี้ในการพูดคุยธรรมะเนี่ยให้พูดคุยคล้ายๆกับว่าดูกาลเทศะ เวลาเราจะชักชวนใครเข้ามาปฏิบัติธรรมไม่ต้องชวนทุกคนให้ดูเหตุปัจจัยว่าเขามีความเหมาะสมแล้วหรือยังแล้วถ้าเราเชิญชวนนะครับหนึ่งครั้งเขาไม่มาก็คือจบเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องไปตื้อไม่จำเป็นต้องไปง้อนะครับเพราะว่าเวลาที่พระเจ้าท่านประกาศธรรมนะครับเคยมีคนถามท่านว่าเวลาประกาศธรรมนั้นเนี่ยท่านคิดอย่างไรอะไรยังไงทำนองนี้นะครับท่านบอกว่าเวลาท่านประกาศธรรมเนี่ยเหมือนกับว่าท่านเล่นบทเพลง คือคนฟังหนึ่งคนท่านก็เล่นแบบนี้ คนฟัง10คนท่านก็เล่นแบบนี้ท่านแค่ขับขานธรรมะแต่ไม่ได้ต้องการง้องอนให้คนเข้ามาฟังธรรมนะครับธรรมะไม่ใช่เรื่องของการอ้อนวอนให้คุณมาสนใจเป็นแค่เปิดทาง เพราะฉะนั้นทุกคนในฐานะที่ว่าเราสนใจธรรมะเวลาเราจะให้ธรรมะคนอื่นเราแค่เปิดทางแต่เราไม่ต้องง้องอนให้เขาเข้ามานะครับถ้ามันถึงเวลาเขาจะเข้ามาเองทีนี้นะครับในการพัฒนาจิตนะครับผมขอพูดอีกนิดนึงก่อนที่จะเปิดโอกาสให้พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับในการพัฒนาจิตเนี่ยนะครับการพัฒนาจิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยมนุษย์เป็นสัตว์โลกชนิดเดียวที่ มีร่างกายเป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับแต่ว่าจิตใจไม่เท่ากันเลย เราจะไม่ได้เห็นสิ่งนี้จากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเนี่ยสมมติเราเห็นเป็ด เป็ดนี่ก็จะนิสัยเหมือนเป็ด ไม่มีเป็ดตัวไหนนิสัยเหมือนลิงถูกไหมครับ ไม่มีลิงตัวไหนนิสัยเหมือนช้าง สัตว์ชนิดไหนนิสัยแบบนั้นแต่มนุษย์นี่ไม่ใช่มนุษย์มีหลายเลเวล ครองร่างกายเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่จิตใจมีหลายระดับนะครับระดับที่มนุษย์เลเวลที่ต่ำที่สุดในจิตวิญญาณเนี่ยเขาเรียกว่าระดับมนุษย์ระดับทรชน ทรชนเราจะเคยดูหนังพวกหนังแอคชั่นที่มันยิงกันเยอะๆครับ พอยิงกันเยอะๆเมื่อไหร่เขาใช้คำว่าทรชนทันที พอมีของพังมีการยิงกันนะครับลักษณะของทรชนก็คือ ก็ดำเนินชีวิตคล้ายๆคนทั่วไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีผลประโยชน์ นะครับหรือมีสิ่งที่ตนเองต้องการนะครับก็จะไม่ได้คิดถึงศีลธรรม อาจจะคอร์รัปชันประเทศชาติ ลักษณะมากมายมโหฬารอาจจะฆ่าคนอาจจะทำร้ายร่างกายคนนะครับถึงขั้นพิกลพิการ ใช้ความรุนแรงโดยที่ไม่คิดอะไรเลยคิดแต่ความสะใจของตัวเองแบบนี้นะครับอาการแบบนี้เรียกว่าทรชน ซึ่งทรชนเนี่ยเขาเกิดมาด้วยจิตที่ มีกุศลนะครับ มาเป็นมนุษย์แล้วแต่ว่าไม่ได้สั่งสมความดีงามต่อกลับทำลายความดีงามให้ต่ำลงไปทรชนเนี่ยมีจิตที่ต่ำทรามกว่าความเป็นมนุษย์แล้วถ้าเป็นทรชนนะครับ ถัดขึ้นมาอีกเขาเรียกว่าปุถุชน เหมือนที่เราพูดกันนะครับว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้เป็นปุถุชนหรือเวลาที่เราทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราจะมักจะบอกว่าก็เราเป็นปุถุชน อาการของปุถุชนนะครับก็คือยังกระทำความผิดอยู่ ยังโกหกอยู่นะครับยังนินทาอยู่ยังเอาเปรียบเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นเขื่อนกั้นสิ่งที่มันแตกต่างระหว่างปุถุชนกับทรชนก็คือปุถุชนเนี่ยจะไม่กล้าทำความผิดที่มันใหญ่โตมาก เช่นไปฆ่าคน นะครับหรือว่าไปทำร้ายร่างกายคนเอาคนสิบสิบคนไปลุมคนคนเดียว แบบนี้ไม่กล้าทำหรือว่าคอร์รัปชันประเทศชาติชนิดใหญ่โตมโหฬารอันนี้ไม่กล้าทำแล้วมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่พุทธเจ้าท่านบอกว่าต้องมีในความเป็นมนุษย์นั้นต้องมีคือหิริโอตตัปปะ คือความละอายใจต่อบาปสิ่งนี้เป็นสิ่งสุดท้ายนะครับ ปุถุชนเนี่ยถือศีลไม่ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มีคือหิริโอตตัปปะ หมายความว่าคุณโกหกคุณอาจจะโกหกแต่โกหกเสร็จแล้วคุณไม่สบายใจ คุณอาจจะพูดจาทำร้ายร่างใจจิตใจคนอื่นอยู่ พูดจาทำลายน้ำใจผู้อื่นอยู่แต่พอพูดพอพลั้งเผลอไปแล้ว สิ่งนั้นกลับสร้างความไม่สบายใจให้ตนเอง หรือว่าคุณบิดเบือนนะครับไปโกงเข้ามาสมมุติว่าโกงเข้ามาแต่ว่าไม่ได้อยากทำ แต่เผลอทำไปแล้วเมื่อทำไปแล้วไม่สบายใจหรือคุณประกอบวิชาชีพอะไรอยู่บางอย่างที่มันเบียดเบียนผู้อื่นคุณอาจจะยังประกอบอยู่ยังไม่ได้เลิกนะครับแต่รู้สึกว่ามันไม่สบายใจ เนี่ยคืออาการของปุถุชน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับจุดเริ่มต้นของการกลับตัวกลับใจเนี่ยนะครับ ต้องเบื้องต้นต้องเป็นปุถุชนให้ได้ ถ้ายังเป็นทรชนอยู่เนี่ยการพัฒนาจิตเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดเพราะมันไม่มีความละอายใจการพัฒนาจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเรารู้ว่าเราทำผิดนะครับ